สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้มาเจอผมแดงเขมราฐนะครับมาเจอกันวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ JKN 18 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6:15 นะครับคู่ที่1ครับมิสเตอร์บินสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับเจ้ากิจเพชรเดชสอนลักษณ์นะครับราคาเรทอยู่ที่มิสเตอร์บีนนะครับต่อ 2-1 นะครับชกกัน 102 นะครับมิสเตอร์บีนก็มาตามพิกัดนะครับก็มวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับอายุ 15 ปี ก็เป็นมวยเข่านะครับ ผลงานไฟต์ล่าสุดมีแพ้บิ๊กบอสนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่ 1 เจ้าขวัญฟ้า และก็ไปแพ้คะแนนเจ้าบิ๊กบอสและก็ชนะเจ้าเพชรเดชนะครับ4ไฟต์หลังชนะ 2 แพ้ 2 ขณะที่กิจเพชรนะครับเมื่อเช้ามา 104 นะครับลดไป 2 ปอนด์ก็มาแทนนะครับมาแทนเจ้ายอดเพชรมวยจากสงขลานะครับซ้อมกอพัชรินนะครับรุ่นพี่นะครับอายุ 19 ปี ผลงานก็มีชนะน็อกยกที่ 3 สิงหราชนะครับชนะเบนซ์และก็ชนะนรงกรนะครับส่วนเหลือเกินนะครับ3ไฟต์หลังเนี่ยชนะรวดเลย แต่ว่าปัญหาก็คือมาแทนนะครับคู่นี้ชอบมวยในรายการอย่างเจ้ามิสเตอร์บีนนะครับคู่ที่ 1 ส่วนคู่ที่2ครับป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์นะครับเจอกับเจ้าแสนไกลน้อยศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่ป้อมเพชรต่อเสียด8นะครับชกกัน 104 ป้อมเพชรมา100ชกกัน 103นะครับขออภัย ป้อมเพชรมา 105 ลดไป 2 ปอนด์นะครับก็ฉายาจอมพลิกล็อกจากเมืองพัทลุงนะครับก็ซ้อมเอนนี่มวยไทยครับป้อมเพชรเนี่ยก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงครับไปปลายเนี่ยแรงไม่มีตกเลยนะผลงานไฟต์ล่าสุดก็พลิกแพ้เทวริตนะครับชนะเทวริตและก็ชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าเมาคลีเล็กนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าเก่งลูกไก่ ขณะที่แสนไกลน้อยนะครับเมื่อเช้ามา 103.2 ลดไป 1.2 นะครับ ก็มวยคลองเตยนะครับกรุงเทพซ้อมศูนย์เยาวชนคลองเตย ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือดีครับวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับสปีดต้นจัด ผลงานนะครับก็มีไฟต์ล่าสุดแพ้ คะแนนเจ้าเดชอนันต์ก่อนหน้านี้ชนะน็อกยกที่2ซูเปอร์บอลนะครับแล้วก็แพ้ซูเปอร์บอลนะครับคู่นี้ชอบไปที่ป้อมเพชรนะครับปอนิพนธ์พันธ์ส่วนคู่ที่3ครับอาปาเช่เพชร40,000นะครับวันนี้เจอกับเจ้ายอดกิติเฟียสปทุมนะครับอาปาเช่ <coughs> เจอกับยอดกิตินะครับก็ราคาเรทอยู่ที่อาปาเช่ต่อ 32นะครับชกกัน 117นะครับอาปาเช่มา 118.6 ลดไป 1.6 นะครับ อาปาเช่นี่มวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมเพชร40,000ก็น้องชายของเจ้าพลายพยัคฆ์นะครับสำหรับอาปาเช่เนี่ย อายุ 17 ปีนะครับอายุ 17 ปี ก็เป็นมวยเข่าแล้วครับยี่ห้อเพชร40,000เนี่ยก็เข่าล้วนๆผลงานนะครับก็มีพลิกแพ้เจ้าห่วงเชื่อมนะครับแพ้ขวัญชัยแล้วก็ไปชนะเจ้าเขี้ยวพยัคฆ์นะครับขณะที่ยอดกิตินะครับเมื่อเช้ามา 118.4 ลดไป 1.4 นะครับยอดกิตินี่มวยจากสตูลนะครับซ้อมที่ใต้นะครับแต่ว่ามาทำน้ำหนักที่ปทุมธานีอยู่กับเฟียสปทุมนะครับ ก็ผลงานนะครับก็มีชนะวันใหม่นะครับชนะเมืองงามและก็ไปแพ้เจ้านิวปกรณ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่อาปาเช่นะครับชอบลูกแข็งแรงลุ้นเข่าปลายๆนะครับส่วนคู่เอกครับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าทูมอโร่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับซันเดย์เจอกับทูมอโร่นะครับก็ซันเดย์เมื่อเช้ามา119นะครับลดไป1ปอนด์นะครับคู่นี้ชก118มวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมครูโต้งมวยไทยนะครับแล้วก็มาทำน้ำหนักอยู่กับทีมงานน้องบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับเจ้าซันเดย์เป็นประเภทมวยเข่าอาชีพเลยครับเตะขาต่อยหมัดนะครับ ก็ผลงานนะครับผลงานก็มี ไฟล่าสุดนะครับก็ไปชกที่ญี่ปุ่นก็ชนะนักชกญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าโรโบคอปนะครับแล้วก็แพ้โชคดีนะครับขณะที่ทูมอโร่นะครับเมื่อเช้ามา 117.8 ขาดไป 0.2 นะครับมวยจากบึงกาฬนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอายุ 21 ปีนะครับมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเพชรทองคำนะครับแพ้น็อกยกที่ 1 เจ้าทองพูนแล้วก็ไปชนะเจ้าอนุวัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ซันเดย์นะครับชอบลูกแข็งแรงแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์มันดูดีกว่านะครับราคาเรทอยู่ที่ 54 ผมมองว่าน่าเชียร์นะครับออกตัวได้ครับคู่นี้ออกตัวได้ให้เลือกคนชนะชอบไปที่ซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ มาต่อช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับแสนชัยสิทธิ์ลมใต้นะครับเจอกับแสนเหลี่ยมสิทธิ์โพแก้วนะครับราคาอยู่ที่เสมอแสนเหลี่ยมนะครับเสมอแสนเหลี่ยมก็มวยเด็กๆนะครับชกกัน43กิโล ก็ไปดูแสนชัยก่อนนะครับประเภทเตี้ยสั้นนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเจ้าแสนชัยนี่เคยแพ้น็อกมาผลงานแสนชัยไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรสำลิดนะครับแพ้ยอดกันแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่4เจ้าลูกคนเหนือนะครับขณะที่แสนเหลี่ยมนะครับก็ซ้อมเอนนี่มวยไทยนะครับนาวามิน88อายุ15ปีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าบ้านเงินนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เจ้าเพชรเอกคู่นี้ชอบไปที่แสนเหลี่ยมนะครับแสนเหลี่ยมสิทธิ์โพแก้วนะครับหรือว่าเจ้าก้าวไกลเอนนี่มวยไทยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นะครับวันนี้เจอกับเจ้าสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เสมอสิงหราชนะครับก็ชกกันเวทเล็กๆนะครับ44กิโลกรัมนะครับเจ้าสิงหราชเนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่3เจ้าขุนพันธ์นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าฝนหลวงนะครับคู่นี้ชอบไปที่สิงหราชนะครับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับส่วนคู่ที่3นะครับศรีธนนชัยศักดิ์ชัยโชตินะครับเจอกับประกายเพชรลูกกรมหลวงนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่ศรีธนนชัยต่อประมาณ 5-3 นะครับชกกัน101นะครับศรีธนนชัยมา 100.8 ขาดไป 0.2 นะครับ ศรีธนนชัยนี่มวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมศักดิ์ชัยโชตินะครับก็ผลงานนะครับไฟล่าสุดแพ้ก้าวมณีนะครับ แพ้น็อกก้าวมณียก3 2ครั้งเลยและก็ไป2ไฟหลังแพ้รวดเลยนะครับแพ้ก้าวมณี2ไฟหลังรวดเลยขณะที่ประกายเพชรนะครับประกายเพชรนี่ก็มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองและก็แพ้เจ้ามิกกี้นะครับก็ผลงานไม่แตกต่างกันนะครับแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับ2ไฟหลังแต่ว่าราคาเรทอยู่ที่เจ้าศรีธนนชัยต่อ 2-1 นะครับหรือ 2-1 หรือว่าไหลลงมาเป็น 5-3 นะครับราคาไหลลงเหลือ 5-3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ศรีธนนชัยนะครับส่วนคู่ที่ 4นะครับคู่ที่4ออโต้บูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจงอางดำพอเพชรไพวันนะครับมวยเด็กๆนะครับมวยเด็กๆคู่นี้ราคาเรทอยู่ที่เจ้าจงอางดำเสมอจงอางดำนะครับ ไปดูออโต้ก่อนนะครับก็มวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับผลงานออโต้ไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะโมลินะครับนักชกจากญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ก็พลิกแพ้คะแนนเจ้าฉลามชนนะครับและก็ไปชนะเจ้า เมสซี่เกียรติอำนาจนะครับก็3ไฟหลังเนี่ยชนะ2แพ้1นะครับสำหรับเจ้าออโต้ขณะที่จงอางดำนะครับจงอางดำนี่มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมที่ใต้ มาทำน้ำหนักที่สิงห์มาวินนะครับก็อายุ15ปีนะครับผลงานนี่ถือว่าใช้ได้เลยไฟล่าสุดก็มีชนะบารมีนะครับอีสานควรปิงนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าเพชรนาคาและก็ไปแพ้เจ้าเพชรอรุณนะครับคู่นี้ราคาอยู่ที่ เสมอจงอางดำนะครับคู่นี้ชอบไปที่จงอางดำนะครับจงอางดำนะครับส่วนคู่เอกนะครับคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวันนี้เจอกับสมรักน้อยวินอุบลนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่คิวทองต่อ 11-8 นะครับคิวทองอายุ 14 ปีนะครับมวยซ้ายฝีมือดีออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับผลงานมีแพ้เพชรมรกตนะครับ2ครั้งเลยและก็ไปชนะเจ้าสามบีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับสมรักน้อยวินอุบลนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมวินอุบลอายุ 14 ปีอายุ 14 ปีเท่ากันนะครับคู่นี้มวยเด็กๆก็ประเภทมวยฝีมือนะครับชกมามวยประมาณ 20 ครั้งครับสำหรับเจ้าสมรักน้อยราคาเรทอยู่ที่คิวทองต่อเสียด8นะครับคู่นี้ชอบไปที่คิวทองนะครับคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองวันนี้นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ